มาดูกข49นะครับ ตอนนี้ก็อายุได้47 วันแล้วครับ ตัวที่ผมลงคลิปไปคลิปที่แล้วนะครับก็คือแปลงนี้แหละครับแปลงกข49นะครับ ที่ยังไม่ได้หว่านปุ๋ยรอบแรกนะครับช่วงที่ใบยังโค้งยังงออยู่นะครับก็คือช่วงนั้นยังเขียวอยู่นะครับ ตอนนี้ผมหว่านไปแล้วนะครับ อันนี้คือหว่านปุ๋ยรอบแรกไปแล้วนะครับ ตอนอายุ38 วันนะครับ ตอนนี้ก็หลังจากหว่านปุ๋ยไปได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับหรือประมาณ9 วันแล้วครับนี่ครับ ตอนนี้ ข้าวก็ยังเขียวอยู่นะครับ เท่าที่ดูเนี่ยก็ยังเขียวอยู่นะครับ ก็คือตอนที่ผมหว่านเนี่ยน้ำไม่ได้เติมเยอะนะครับใช้น้ำ น้อยๆนะครับในการหว่านนะครับ อาจจะมีบริเวณที่มันราบลุ่มหรือที่ไม่เท่ากันนะครับ ก็ระดับน้ำอาจจะ แห้งก็มีนะครับบางที่แต่ว่าผิวดินก็ยังเป็นชุ่มๆปกตินะครับตอนนี้คือ หว่านไปแล้วนะครับข้าวก็ยังเขียวแล้วก็ผมจะปล่อยให้น้ำมันแห้งไปเองนะครับ ตอนแรกว่าวันนี้ว่าจะมาเติมน้ำนะครับก็คือ ก็ว่าจะไม่เอาน้ำเข้านะครับปล่อยให้ดินแห้งสักพักหนึ่งก็คือเป็นการแกล้งข้าวไปในตัวนะครับ หลังจากที่หว่านปุ๋ยรอบแรกไปนะครับ ก็เดี๋ยวมาเพิ่มฮอร์โมนนะครับแต่ว่าตรงนี้คือ ให้ข้าวได้ นะครับ ให้แผ่รากหรือว่าให้แตกกอให้เต็มที่นะครับก็คือแกล้งข้าวโดยการปล่อยให้น้ำแห้งนะครับยังไม่เติมน้ำนะครับ ครับก็เดี๋ยวตอนนี้ก็จะพามาดูข้าวนะครับ ว่าแตกกอดีหรือเปล่านะครับหลังจากที่คือปล่อยให้น้ำมันแห้งนะครับ โดยธรรมชาตินะครับ หลังจากที่หว่านปุ๋ยไปแล้วนะครับนี่ครับดูลักษณะของกอข้าวนะครับ อันนี้ก็คือ กอขอนะครับกอขอ49นะครับ นี่ครับ การแตกกอของเขานะครับตอนนี้ อันนี้ก็คือ น้ำเริ่มแห้งนะครับน้ำเริ่มแห้งแล้วก็เริ่ม มีรอยแยกนะครับนี่ครับ ผมก็จะปล่อยให้น้ำแห้งนะครับเพื่อให้รากข้าวได้เติมออกซิเจนนะครับ ได้อากาศนะครับ ได้ออกซิเจนเติมเข้าไปนะครับเพื่อทำให้รากข้าวนะครับได้ หาอาหารเองนะครับ หรือว่าเรียกว่าแกล้งข้าวนะครับ นี่ครับกอนะครับการแตกกอของข้าวนะครับกข49นะครับตอนนี้ก็ประมาณ47วันนะครับ47วันนะครับหลังจากหว่านครับนี่ครับรอยแตก ครับต้นข้าวก็นะครับยังเขียวอยู่นะครับ ใบตั้งตรงอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นๆนะครับตอนแรกว่าจะมาสูบน้ำนะครับ ก็ดินยังชื้นอยู่ครับ ก็เลยจะแกล้งข้าวต่อเลยครับ แกล้งโดยการที่ปล่อยให้แห้งนี่นะครับ ปล่อยให้แห้งนะครับดูกอข้าวนะครับการแตกกอนะครับของกข49นะครับนี่ครับ ก็ถ้าเราปล่อยแห้งนะครับอีกอย่างหนึ่งข้าวก็ได้ เติมออกซิเจนนะครับ ในรากข้าวนะครับ แล้วก็ทำให้ข้าวแข็งแรงนะครับ เนี่ยใบตั้งตรงนะครับ พวกแมลงพวกโรคข้าวนะครับ ก็จะไม่ค่อยชอบนะครับ อากาศร้อนนะครับ ถ้ามีน้ำแช่ขังก็อาจจะมีพวกแมลงนะครับที่ ซ่อนอยู่นะครับพื้นข้างล่างนะครับ เพราะงั้น ผมก็จะปล่อยให้น้ำมันแห้งนะครับ ปล่อยให้น้ำมันแห้งนะครับ เพราะว่าข้าวนั้นไม่ใช่พืชน้ำนะครับ ข้าวเป็นพืชที่ทนน้ำท่วมขังได้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่พืชน้ำนะครับ เพราะงั้นแล้วผมจะ ทำเปียกสลับแห้งนะครับ แกล้งข้าวนะครับ ทุกครั้งนะครับที่มีโอกาสนะครับ ก็ถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เรื่องหนูเรื่องอะไรนะครับ หรือว่าถ้ามีหนูกวนใจนะครับ เราก็คงต้องเติมน้ำเข้าไปนะครับ นี่ครับ อันนี้คือลักษณะการแตกกอนะครับ นี่ครับ ต้นข้าวก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้คือ ช่วงที่ผมหว่านปุ๋ยนะครับ ไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ข้าวก็ยัง เขียวอยู่นะครับ น้ำก็เริ่มแห้งแล้วครับ ก็จะปล่อยให้แห้งไปอีกสักพักหนึ่งก่อนนะครับ